ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลง ก็หาแนวมาลงกับบ่มีดอกพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับเด้อแนวทางแบ่งปันของเฮาในงวดนี้ ฝากพี่น้อง ไว้เด้อ ผู้ใดอยากกินเห็ดนะครับเด้อเบิ่งเอานะครับพี่น้องเด้อก็ช่วงนี้คงมันกระยุบไปแน่ละครับช่วงมันดอกก็ออกหลาย ฝาก FC พี่น้องนะครับถ้าอยากกินอยากทานกับพี่ละครับทางกาฬสินธุ์ทางภูพานสกลพี่ละครับพี่น้องจังมีเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดจังไดครับบ่มีแนวลงก็หาแนวมาให้เบิ่งกันนะครับเด้ออยากกินอยากทานพี่น้องได้แต่ถ่ายรูปมาครับบ่กล้ากินหรอกครับกระทงนี่พี่น้องอ่านว่ามันจักบาทครับกระทงละ พี่น้องคิดว่าจักบาทถ้าลองทายเบิ่งซื้อเลขเบิ่งนะครับเด้อซื้อ ใจเบิ่งนะครับประมาณกระทงละ350นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นงวดนี้นะครับเด้อฝาก FC พี่น้อง7819นี่ครับรถที่ขาวผ้าโซกนี่ละพี่น้อง พามาติดตามกันสำหรับงวดวันที่16สิงหานะครับแล้วก็เลขสูตรนะครับถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สวัสดี พี่น้องนะครับ โปรดวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ฝาก FC ไว้สำหรับงวดนี้นะครับ
ก็ เจ้าแม่อุทัยเทวีนะครับ โปรดวิจารณญาณกันใน การรับชมผู้เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับนาง เจ้าแม่นะครับอุทัยทีวีนะครับ ก็ คางคกนะครับมานอนอยู่กับลุงประจำ ลุงกำลังเขียนหวย ให้พี่น้องอยู่พอดีนะครับ ก็เจ้า แม่อุทัยทีวีก็กระโดดเข้ามาหานะครับลุงไม่ได้ไปหาจับมานะครับนี่มาอยู่ที่ลุงทำ หวย เขียนสูตรให้ FC ทุกท่านพอดีนะครับลุงก็เลย นำขึ้นมานะครับ จับท่านขึ้นมาดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ นี่ครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับ พอดีก็มาพอดีนะครับพี่น้องนะครับสำหรับหวยลาวและออมสินและรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ดูนะครับจะเป็นตัวเลขจะเข้าจะ แตกหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ให้ พี่น้องโปรดชีวิตไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝากทุกท่านไว้ที่ ช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง พวกเข้ามานะครับ ดูกันเอาเองนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นประมาณไหนอย่างไรนะครับ ก็ดูแล้วก็คัดเดานะครับก็หลายตัวนะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องดูข้างบนคางด้วยนะครับ แต่ลุงได้มองเห็นนะ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ พี่น้องดู2ตัวหรือ3ตัวก็แล้วแต่นะครับข้างบน ลุงเห็นได้แค่เป็น2ตัวนะครับที่แต่ใต้คางแปลกมากครับเป็นเหมือนรูป ท่านจะเป็นใครไม่ทราบนะครับ ที่มาอยู่กับลุงนะครับตั้งแต่เล็กนะครับจนโตนะครับที่ลุงมองเห็นน่าจะเป็นที่ ตรงคางข้างบนนะครับตรงหัวที่เป็นเหมือนรูป พระพุทธรูปหรือเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบนะครับพี่น้องให้ดูกันนะครับ และดูดีๆนะครับ ลุงเห็นเป็น46นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็อยู่สองข้างนี่ ที่ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่ ดูนะครับ แปลกจริงหรือไม่นะครับ เจ้าแม่อุทัยเทวีนะครับ <coughs> กระโดดเข้ามาหาลุงของเก่านะครับ ไม่ได้ลุกไปไหนนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับลุงก็จะลง พี่น้องมารับชมกันสลับไหลนี้นะครับมาดูนะครับคลิปนี้ครับโปรดชีวิตจารณญาณ กระโดดเข้ามานะครับลุงก็เลยจับขึ้นมา ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับที่ช่องยูทูบเบอร์ลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง เห็น2ตัวข้างบนเป็น ที่ลุงเห็นก็เป็น46นะครับจะบอก จะร้องออกไม่ออกนะครับออกไหม ถ้าออกให้ร้อง46 46ให้ร้อง41ให้ร้อง49ให้ร้อง ดูข้างล่างนะครับพี่น้องน่าจะเข้า3ตัวนะครับ ก็เป็น ที่ลุงเห็นนะครับ เป็น4เป็น8นะครับ4นะครับ เป็น4เป็น8เป็น7นะครับ เป็น4เป็น9เป็น7นะครับเป็น8ก็ได้เป็น9นะครับไล่เรียงลงมา ถ้าไล่ไปทางด้านขวาน่าจะเป็นที่ตัว อยู่กลางๆยังไม่ล่างนะครับพี่น้องดูนะครับ เป็น760นะครับ จะแตกจะเข้าอย่างไรดูนะครับ25นะครับข้างล่างสุดนะครับ325 235นะครับ ดูกันนะครับ แต่ดูตัวเดียวก็เป็น35นะครับ เป็นตัวนั้นจะเป็น760นะครับ แต่35นี่ <coughs> ชัดมากนะครับดูดีๆนะครับ35หรือ25ก็ละ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ลองจับมาให้พี่น้องดูนะครับวันนี้วันพระนะครับ พี่น้อง วันนี้วันพระท่านกระโดดมาพอดีนะครับ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องหรือไม่อย่างไรนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมในคลิปนี้นะครับลุงของเก่านะครับ พาพี่น้องมาติดตามกันนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับพี่น้อง นาง เจ้าแม่อุทัยทีวีนะครับมาให้โชคนะครับกระโดดมาจริงๆนะครับ ลุง ร้องบอกว่าออกนะครับ อยู่ในท้องท่านนี่แหละนะครับดู จริงๆแล้วเป็น จะดู2ตัวเป็น46นะครับ47นะครับ76นะครับ ดูดีๆนะครับเป็นสู่ เบ่งเวลาเบ่งขึ้นนะครับดูครับ7 74นะครับ แล้วก็35ตัวล่างครับ760นะครับ มี74แล้วก็46นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องฝาก FC ไว้นะครับ ลุงยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับก็มือสั่นไปหน่อยนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ จะ แตกหรือไม่อย่างไรนะครับพาพี่น้องมารับชมกันนะครับ ดูกันเอาเองนะครับตีกันเอานะครับว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรพี่น้อง ฝากไว้นะครับนั่นที่ลุงกำลังจะลงให้นะครับนี่ครับ ก็จะแตกจะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับให้ รับชมกันนะครับสำหรับ งวดวันที่1/10นะครับ1 ตุลานะครับ64นะครับ ออกวันศุกร์นะครับลุงจะลงกำลังวันและก็ ในวันนี้นะครับคอยติดตามนะครับหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนา วันพฤหัสนะครับกำลังวัน ลุงทำสูตรกำลังวันเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็สูตรหวยพารวยลุงของเก่านะครับฝาก FC ไว้ นะครับพี่น้องที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ท่านก็ไม่ตัวใหญ่มากนะครับแต่เห็นตั้งแต่เล็กๆครับจะขึ้นมานอน ที่ พระพุทธรูปที่ หัวที่นอนกับลุงของเก่าประจำนะครับ พอดีจะกระโดดออกมาก็ ถลกมุ้งขึ้นให้แล้วก็แกก็กระโดดออกมาหาไม่กระโดดไปเลยนะครับจะมาบอกลุงหรือเปล่า ทีนี้เห็นเป็น46และ47แล้วนะครับพี่น้อง ตัว2ตัวบนนั้นนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับ4ต้องมานะครับ7มา4มานะครับ4แล้วก็0เป็น760นะครับดูดีๆนะครับพี่น้องฝาก FC ไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับแม่อุทัยเทวีให้โชค สำหรับงวดนี้นะครับขอให้ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับคลิปนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับที่ช่องยูทูบเบอร์ลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝากไว้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามานะครับขอให้ร่ำรวยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ ท้ายคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
พี่น้องสำหรับตัวเลขนะครับนี่ครับชมวิวกันแล้วเราก็มาเบิ่งนะครับนี่คือสูตรนะครับวันที่16 สค 64ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องย้อนที่เบิ่งเอานะครับเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลสำหรับตัวเลขงวดนี้ลุงของเก่าฟันธงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาข้าวทุกงวดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อหาเรียกชื่อเรียกหากันเอานะครับพี่น้อง ก็ฝาก FC พี่น้องนะครับ ก็ผู้เข้ามาติดตามก็ดีนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายสำหรับท้ายคลิปนี้ครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางกับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงนะครับจะได้ไปกันต่อลุงจะพยายามหาตัวเลขมาลงให้พี่น้องนะครับแต่ว่าโควิดไปใส่บ่ได้อยู่กับบ้านสมรสสมลา ผู้ใดอยากได้ซาเล้งนะครับติดรถพร้อมใช้นะครับทักทายไล่มานะครับผู้อยู่ใกล้ในกาฬสินธุ์นะครับสามอำเภอสามชัยสามหมอ สมเด็จก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขา น้ำขาผู้ก็ดีนะครับเนาะนี่ป้าพี่น้องมาเที่ยวสวนเบิงอุทยาน สระบัวนะครับที่ หนองหานสกลนครนะครับเนาะโรงเรียนเกษตร ของ หนองหานนะครับ ตำบลท่าแร่อำเภอท่าแร่นะครับเด้อสกลนครนะครับพี่น้องขอฝากพี่น้องขอให้พรจากปู่พ่อปู่และแม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโตและแม่ย่าศรีปทุมมาจงปักรักษาและคุ้มครองขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกท่านทุกคนสำหรับงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ ฝาก FC พี่น้องไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันสำหรับงวดนี้นะครับ ฝากกันไว้ลุงของเก่าขอให้พี่น้องร่ำรวย ผู้ใดกะนักกะทักได้ไล่อนุโมทนาบุญมานะครับ อยากได้ตัวเด็ดตัวใดก็ดีผู้ที่มีไล่อยู่แล้วนะครับ ทักแชทเข้ามานะครับเด้อลุงจะส่งให้เป็นส่วนตัวส่วนตัวพี่น้อง ทักทายไล่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับลุงจะส่งให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับงวดวันที่ 16 สค64นี่นะครับ สวัสดีครับ
ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีสุข อายุวัณโณ สุขังพลัง